ชาวนาหลายครอบครัวในตำบลกลันทาอำเภอเมืองบุรีรัมย์เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาค่ะเนื่องจากในพื้นที่เริ่มมีฝนตกกระจายอยู่บ้างจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนะคะ แต่จากสภาพผืนนาที่คุณผู้ชมเห็นค่ะก็จะเห็นว่าขาดน้ำมานานนะคะช่วงนี้ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของฝนทิ้งช่วงและภัยแล้งอยู่ แต่ชาวนาบอกว่าเมื่อดูจากตามปฏิทินแล้วค่ะก็ต้องหว่านกันเดือนนี้แหละค่ะเพราะว่าพฤษภาคมก็มักจะถูกนับให้เป็นช่วงต้นฤดูการเพาะปลูกในไทยแล้วก็เข้าสู่ฤดูการทำนาแล้วชาวนาก็คาดหวังหวังเลยนะคะว่าฝนจะมาตามฤดูกาลเพราะต้องอาศัยน้ำฝนในการทำนาไม่มีแหล่งน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงที่จะเอามาใช้ด้วยค่ะ ชาวนาบ้านท้องเรือบอกว่าเกษตรกรเริ่มไถหว่านกันในช่วงนี้เพราะทุกๆปีก็จะเริ่มทำนากันแบบนี้ล่ะค่ะ ยอมรับว่ามีความเสี่ยงเรื่องของปัญหาภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงและก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่หวังว่าฝนจะมาตามฤดูกาล พวกเขายอมรับนะคะว่าถ้าไม่ทำนาก็ยังมองไม่เห็นโอกาสว่าจะทำอาชีพอะไร อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวค่ะโดยมองว่าไม่ควรจะต่ำกว่ากิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทถึงจะคุ้มทุนและอยู่รอดได้น้ำก็ไม่มีต้นทุนก็สูงนะคะสำหรับคนที่ทำนา ส่วนที่ฝายน้ำฉ่าตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาให้กับชาวบ้านบ้านน้ำฉ่าหมู่ที่สามและหมู่ที่แปดเกือบ หนึ่งพัน ครัวเรือนนะคะแต่ฝายอยู่ไกลค่ะทำให้ต้องส่งน้ำผ่านลำคลองที่มีเกษตรกรก็ลักลอบสูบน้ำใส่นาปรังสุดท้ายแล้วน้ำในการผลิตน้ำประปาสำหรับชุมชนก็ไม่พอค่ะที่ผ่านมาประกาศเตือนแล้วและขอความร่วมมือชาวบ้านว่าต้องใช้น้ำอย่างประหยัดและต้องงดทำนาปรังเพื่อเหลือน้ำเอาไว้ใช้จนกว่าจะถึงฤดูฝนค่ะ